สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกันเป็นคลิปที่ 4 แล้วนะคะ ในงวดใหม่วันนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ งวดใหม่นี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีฝันดีฝันเด็ดกันหรือยังคะ ถ้ายังไม่มีก็เข้ามาดูความฝันจากช่องแอดได้นะคะ แอดจะรวบรวมความฝันจากคนฝันแม่นจากทุกสื่อโซเชียลเลยค่ะ เอามารวมไว้ที่นี่ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เราไปดูฝันแรกกันเลยค่ะ ฝันแรกในคลิปนี้เป็นฝันของพี่ปุ่นคนฝันแม่นจากช่องเขยอีสานใต้ค่ะ งวดนี้นะคะพี่ปุ่นฝันว่ามีพายุพัดมาแรงมาก พัดจนผู้ฝันเนี่ยลอยขึ้นไปบนฟ้าเลยค่ะ ลอยไปลอยไปจนเหมือนเหาะได้ ก็เลยทำท่าเหาะเลยนะคะ แล้วพี่ปุ่นก็เหาะไปลงที่วัดค่ะ ลงท่าไม่สวยเท่าไหร่นะคะ กางเกงก็เลยขาด จากนั้นค่ะ ผู้ฝันเนี่ยพี่ปุ่นเนี่ยก็เลยเข้าไปกราบหลวงปู่ในวัด บอกว่าหิวข้าวนะคะ จะไปขอข้าวท่านกิน ในฝันนะคะก็ได้กินข้าวกับเนื้อทอดอร่อยมาก พระท่านก็บอกว่ากางเกงขาดด้วยใช่ไหม ผู้ฝันก็งงค่ะว่าท่านรู้ได้ยังไง ท่านบอกว่ารู้หมดแหละ จะมาขอโชคลาภด้วยใช่ไหมล่ะ แล้วหลวงปู่ท่านก็เขียนเลขให้นะคะ รู้ใจไปหมดเลยค่ะ ท่านเขียนเลขให้ 957 นะคะ ก่อนที่พี่ปุ่นจะกลับก็ถามกับพระว่าเนื้อที่กินน่ะคือเนื้ออะไร เพราะมันอร่อยมาก ท่านบอกว่าเป็นเนื้อคนค่ะ อายุของพี่ปุ่นคือ 53 ปีนะคะ อายุนี่น่าสนใจมาก เพราะว่าฝันว่าได้กินเนื้อคน และยังฝันว่าเหาะได้ด้วย ลองเอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันดูนะคะ ฝันที่ 2 ค่ะ หลวงพ่อวัดป่าจากช่องช่างนุค่ะ หลวงพ่อฝันในคืนวันโกน ฝันว่ากวาดเศษใบไม้อยู่ในวัด ช่วงเวลาใกล้ค่ำแล้วนะคะ กวาดกวาดอยู่ก็เห็นฤาษีเนี่ยเหาะลอยมาลงตรงหน้า ในฝันฤาษีมาสนทนาธรรมมาสอนธรรมะให้ค่ะ พอก่อนจะไปค่ะฤาษีท่านก็ชูมือให้หลวงพ่อดู มองเห็นเป็นตัวเลขสีแดงๆกลางฝ่ามือเลยค่ะ เห็นเป็นเลข 907 กับ 357 ค่ะ อย่าลืมกลับหัวเลข 9 แล้วก็ตัด 2 ตัวกันด้วยนะคะ ฝันที่ 3 พ่อวัวช่องบ่าวแอม ฝันแรกนะคะ เขาฝันว่าพ่อที่เสียชีวิตไปนานแล้วเนี่ยมาหาที่บ้านมาขอข้าวกินนะคะ และก่อนไปพ่อก็บอกว่าให้ซื้อเอานะบ้านเลขที่ผู้ฝันคือ 25 ค่ะ ฝันที่สองนะคะ ฝันถึงพระอาจารย์ที่รู้จักขี่ม้ามาชวนไปเที่ยวบนภูเขา พระองค์นี้ท่านเสียไปแล้วนะคะ ในฝันเนี่ยท่านพาไปบนภูเขานะคะ ไปเจอศาลา แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะพักเดินจงกรมเอาเลขก่อน จากนั้นก็บอกให้ผู้ฝันเนี่ยนั่งสมาธิหลับตาไว้นะคะ ท่านก็เดินจงกรม ท่านบอกว่าได้เลขแล้วเลข 97 ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกัน 67 กันเอาไว้ด้วยนะคะ ฝันที่ 4 ค่ะ แม่หน่อยช่องสตาร์ด้า เป็นฝันที่ 2 ของแม่หน่อยในงวดนี้ค่ะ คราวนี้ฝันถึงผีแม่ชีแล้วนะคะ เวลาฝันถึงผีแม่ชีเลขมักจะเข้าค่ะ คราวนี้แม่ชีมากัน 3 คน มาชวนผู้ฝันไปทำบุญ ขึ้นรถตู้มาหาเลยนะคะ ตัวผู้ฝันก็ไปกับเขาด้วยค่ะ ไปที่วัดนะคะ มีการจัดงาน มีหนัง มีหมอลำ และตอนขากลับแม่ชีก็พากลับมาส่งที่บ้านนะคะ เวลาประมาณตี 3 แล้วก่อนไปเนี่ยแม่ชีบอกว่าให้ดูเอาเองนะในกระเป๋ากางเกงค่ะ แม่หน่อยเขาล้วงดูในกระเป๋านะคะ มีเลข 549 เขียนอยู่ ฝันแรกตอนต้นงวดนั้น แม่หน่อยก็ฝันได้เลข 745 นะคะ มาฝันนี้ได้ 549 ก็ลองเอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันดูนะคะ ตัดเป็น 2 ตัวด้วยค่ะ ฝันที่ 5 ค่ะ แม่ตุ่นช่องแม่น้องนาดานะคะ ฝันว่าที่บ้านเนี่ยจัดงานบุญ จัดใหญ่เลยค่ะ มีการล้มวัวด้วย แล้วก็มีคนมาเยอะแยะมากมาย บ้านเลขที่ของผู้ฝันคือ 91 ค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ผู้ฝันเขาเล่าว่า เคยฝันว่าบ้านจัดงานแบบนี้ละค่ะ แล้วเลขมันออกเลขที่บ้านจริงๆค่ะ 91 หรือ 19 นี่แหละ ลองตามดูนะคะงวดนี้ ฝันที่ 6 ค่ะ แม่ไพรช่องหมอหลวย ฝันคืนวันพระค่ะ ท่านเจ้าที่มาบอกเลข 358 กับ 19 นะคะ เลขชุดนี้อาจจะมาลาวก็ได้ เพราะว่าหลายฝันของแม่ไพรนั้น ชอบมาเลขเพื่อนบ้านก่อน และเลขในฝันของแม่ไพรนะคะ บอกว่าเลข 358 นั้นเห็นเป็นตัวสีแดงด้วยนะคะ ส่วน 19 นั้นเลขไม่แดงค่ะ ก่อนหน้านี้แม่ไพรก็ฝันได้เลข 6 ตัวเลยนะคะ ท่านเจ้าที่เขามาเขียนให้ เลขที่ได้คือ 648 540 ค่ะ แล้วก็เลข 53 ด้วย เลขนี้ลุ้นให้มารัฐบาลนะคะ เพื่อนๆจะเอาไปลงเพื่อนบ้านก่อนก็ได้ค่ะ ลองพิจารณากันดูนะคะ ฝันที่ 7 ค่ะ แม่มัจฉาช่องเขยอีสานใต้ งวดที่แล้วเนี่ยเลขฝันแม่มัจฉาเข้านะคะ 61 หรือ 16 ค่ะ งวดนี้ฝันว่ามีพระเดินมาบิณฑบาตที่หน้าบ้าน ผู้ฝันก็ใส่บาตรให้พระค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พระก็เดินอ้อมกลับมาอีก ผู้ฝันถามว่าท่านเดินกลับมาทำไม ท่านบอกว่าท่านลืมเอาของให้ค่ะ จากนั้นพระก็โยนกระดาษขาวๆให้กับผู้ฝัน ผู้ฝันเอามาเปิดดูนะคะ ในกระดาษนั้นเขียนเอาไว้2แถวค่ะ เป็นตัวเลขแถวบน 106 แถวล่างคือ 136 ค่ะ แล้วก็มีเด็กน้อยที่มากับพระด้วยนะคะ ตัวเล็กๆ บอกว่า 33 นะยาย เลข 33 ค่ะ ให้กัน 32 กันเอาไว้ด้วยนะคะ ฝันที่ 8 ค่ะ จากกลุ่มเลขฝันใน Facebook นะคะ เป็นผู้หญิงฝัน ฝันว่าแฟนขับรถไปชนกับรถคันอื่น ไม่รู้รถใครค่ะ ในฝันเนี่ยเสียชีวิตทั้งคนชนและคู่กรณีเลยนะคะ ในฝันผู้ฝันก็ตกใจมาก รีบโทรศัพท์หาแม่แฟนเลยค่ะ เพื่อที่จะแจ้งข่าว ทะเบียนรถที่แฟนขับนั้นก็คือ 5284 ปีเกิดของแฟนนะคะ พ.ศ. 2536 ค่ะ ฝันที่ 9 ค่ะ ผู้หญิงฝัน ฝันว่าขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยว แต่ว่าไปแวะบ้านเพื่อนก่อนนะคะ จอดรถเอาไว้หน้าบ้าน พอออกมาแล้วหารถไม่เจอค่ะ รถหาย เดินตามหาไปทั่วก็ไม่เจอ ฝันตอนใกล้เช้านะคะ ในฝันหารถไม่เจอนะคะ และรถเนี่ยก็เป็นรถบิ๊กไบค์คันใหญ่ด้วย ซึ่งในเรื่องจริงผู้ฝันไม่มีบิ๊กไบค์ค่ะ มีเป็นมอเตอร์ไซค์เวฟธรรมดา ทะเบียน 5453 เป็นรถที่ไม่ได้ใช้แล้วด้วย เอาไปจอดทิ้งไว้บ้านแม่แฟนค่ะ ลองเอาไปตัดเล่นกันดูนะคะ ฝันที่ 10 ค่ะ เป็นผู้หญิงฝัน ฝันเห็นผีตายท้องกลม2ศพนะคะ นอนอยู่ในโลงในป่าช้า แล้วก็มีสัปเหร่อเนี่ยกำลังทำพิธีผ่าเอาศพเด็กออก กลิ่นเหม็นคาวเลือดคละคลุ้งมากนะคะ ทั้งเลือดทั้งน้ำเหลือง พอผ่าเอาเด็กออกแล้วทั้งสองศพกำลังจะปิดฝาโลง สัปเหร่อก็บอกว่าไม่อยากเห็นเลขเหรอ เข้ามาดูสิ ผู้ฝันก็เลยเดินเข้าไปดูค่ะ เห็นเลขฝาโลงสีแดงๆทั้งสองฝาเลยนะคะ ฝาแรกนั้นเห็นเลข 025 ฝาที่2เห็นเลข 327 ค่ะ ผู้ฝันคนนี้เป็นคนฝันแม่นนะคะ แต่ว่าเลขก็จะมารายวันก่อน ไม่แน่ใจฝันนี้จะไปถึงไทยหรือเปล่านะคะ ลองเก็บข้อมูลเอาไว้ดูเทียบดูค่ะ และทั้งหมดที่เล่ามานี่คือความฝันค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค หาซื้อล็อตเตอรี่กันเอาไว้นะคะ ขอบคุณเจ้าของความฝันทุกท่านที่ใจดีเล่าแบ่งปันกันเอาไว้ในโลกออนไลน์ค่ะ แอดขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ